ตรงเนี้ยมันเป็นลานสกีของเด็ก เป็นสำหรับเด็ก หนาวมาก มือเย็นเลย ดูดูดูเด็กเลย หนาวแบบมือแข็งอะ แล้วก็ไม่ได้เอาถุงมือออกมาด้วย จมูกก็เย็นเจ็บ
บรรยากาศดีไหม ตอนนี้มันประมาณกี่องศาได้
คือเขาตอนนี้เหรอ
ประมาณสัก
ลบ
แปดลบลบแปดลบเก้าอะไรเงี้ย
อืม แต่จับไม่ได้อะมันไม่ปุยแล้วอะ มันไม่ปุย
นี่ไงเขาปั้นเขาปั้นตุ๊กตากันอยู่ตรงนั้น
เออว่ะ โอ้โห
เราไปแย่งเด็กเล่น
นี่อันนี้มันเราไม่ได้เขาไม่ได้ให้ปั้น
หึ
เขาปั้นของทางโรงแรมเขาเอง
เออ นี่ครับ อ่าโรงแรม คลับเมด Tomamu เราพักก็อยู่ห้องห้องแถวๆนู้น เราพักอยู่แถวๆนู้น
สวยมากค่ะ
อืม โอเค ด้านหลังเป็นสกีรีสอร์ท เอ้ยลานสกี แต่ว่าด้านหน้านี่เป็น ลานให้เด็กเล่น เราก็มาเล่นกับเด็กเขา หนาวมากตอนนี้ อากาศ หนาวสุดๆเลย นี่ครับ นี่กำลังจะเดินไปห้องอาหาร รออะไรครับตรงนี้
ชีส
มันเรียกว่าอะไรอันนี้
ไม่รู้อะเรียกอะไรอะ แล้วก็เอาชีสโปะอะอืมน่ากินมากอะ
อ๋อคอตลาชีสเออเออน่ากิน
ดูดูวิธีเขาทำ
นี่
แต่เขาเขาดันไม่ราดตรงที่ฉันจัดเตรียมมาให้เขา
จะจะเตรียมมาให้ราดใช่ไหม
เออแต่เขาก็เบะลงเลย
เฮ้ย
ก็จะเป็นไหม
อ่าอาหารเช้ามีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีไข่ต้มนะคะไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ไข่ไข่ไข่ดาว
ไข่ดาวเอามาสักก่อนฟองหนึ่งเลยดีไหม
แล้วก็เป็นไข่ลวก
ไข่ลวก ไข่ดาวโคตรน่ากินเลย
ไปเลยแล้วกันนะโอเคเขาถือ
เออ
อ่า กินด้วยกัน
ตอนนี้เป็นอะไรครับ
อ๋อออมเล็ตมื้อเช้าก็จะเป็นแบบแนว English breakfast
ต้องกินเยอะๆ เดี๋ยว
กินด้วยกัน
เดี๋ยวไม่มีแรง
ขนมจีบซาลาเปา เซม อ๋ออร่อยอร่อยอ่ะ
อันนี้อร่อย แน่นอน
เรียกสกูอะไรนะ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกเป็นไงบ้างตอนนี้
ยากมากค่ะเดิน เฮ้ยมันขึ้น ถ่าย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 วิวถ่ายวิว
แบกสกี
เหนื่อยจริง
ตามอาจารย์ขึ้นไปเรียนบนเขา
ไม่ไหวหรอก ดูดูอาจารย์ดูเรา เดินไม่รอ
อาจารย์ <laughs> คนที่โดนแฟนลากมาด้วย โอ้ย
บอกเลย ใครไม่พร้อมอย่าเล่น
แล้ว เราควรจะไปนั่งกอนโดล่าสวยๆข้างบนมากกว่า แต่เราก็ยังมาตรงนี้ ด้วยความที่อยากเรียน ว้าว
Right, so you've got to go sideways up here. Always put your skis sideways.
โอเค
Sideways, so they don't slide down the hill.
โอ้โหใครจะลงได้อะไม่ลงได้ไหม
โอเค ปักปักไปกันปักไปกัน
ไม่ลงได้ไหมอ่ะ เขาไม่ได้ให้เราลงใช่ปะ
คงไม่มั้ง
Okay, so keep coming sideways up here.
ให้ลงไม่ลงนะ
<laughs>
ลงจากตรงนู้นมายังจะตายเลยอ่ะ
เมื่อกี้ตรงเนี้ยโคตรโคตรมันเลย
เออไม่มันน่ะเขากลัว
โอ้ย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  โอ้ยมันมันไหลไปข้างหน้า มัน
เออ
มันไม่พิซซ่า
ยังจะหันมาหากูอีก
มันไม่พิซซ่า
เออ
เฮ้ยมันไหลมันไหลโทษทีโทษทีโทษที
เออ พ่อมันไม่ใช่ทาง
<laughs>
โอ้ยพี่วุฒิไหวว่ะแต่เราไม่ไหว <laughs> พี่วุฒิคือแบบได้ไปต่อนะคะ แต่เรา ดิ
When you get to the top, pizza, and lean forward. And lean forward.
ระวังนะเธอ คนไหวก็ไปคนแพ้ก็ยอม ขอยอมค่ะยอมยอมแพ้เพราะมันสูงมากดู เว้ยมันเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
สบายดีจ้ะ
เธอเก่งมากเลยนะ ที่เธอแบบ
happy จ้ะ
ลองมาจากสูงสูงนั่นได้อะสิมีสายพานรู้สึกเป็นยังไงครั้งแรก
จ้ะ ดีสนุกเขาเนี่ยแหละ way ของเขามันอยู่ตรงนี้แหละ
จริงเหรอเธอมันสนุกจริงเหรอวะ
ใช่
เธอมันแบบมันยากมากเลยนะ
เนี่ย way ของเขาบอกเลย แล้วเธอไม่เล่นต่อ
ตายอะดิเล่นก็ขาหักเลยอะ
เป็นไงบ้าง
นี่เธอตอนเขาล้มเจ็บขาจริงๆอะเนี่ยไปเธอลง
เซียนเซียนยังคะคนนี้
พี่เชียร์จะ
โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่บนกอนโดล่านะคะเพราะว่า
กอนโดล่า
เราขึ้นมาจากตรงนู้นไอ้ที่สีน้ำตาลเพื่อที่ว่าเราจะไปถึงยอดเขา แล้วเราก็เอานี่
ยอดเลยเหรอ
มันชื่ออะไรนะ snow cart เหรอ
snow cart อ่า
อ่าเราเอา snow cart ไปเพื่อที่ว่าเราจะได้สไลด์ลงมา
คือแต่ว่าปัญหาตอนนี้คือเรายังไม่เห็นใครเล่นเลย snow cart เนี่ย
เขาก็อาจจะเล่นกันน้อยไหมหรือไม่เขาอาจจะยังลงมาไม่ถึงเราก็ได้นะ เพราะว่าแบบมันไกล
มันก็น่าจะเห็นบ้างสัก สักนิดสักหน่อยน่าจะเห็นบ้างนี่มันไม่เห็นเลย
ไป ไป ฮะไปผ่านได้ละไปอยู่ข้างหน้าไปเออ แม่อยู่ข้างหน้าไป โอ้โหเตือนเตือน